สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ
อะไร
มาหารักษาคนไข้คือหนาบูดหนาบึ้งแท้ครับ
อารมณ์บ่ดีอย่ามาถาม
คุณหมอครับ
อีหยัง
คุณหมอเป็นหยังคืออารมณ์บ่ดี
ผัวบ่ซั่มเซ่าให้
ขอโทษคุณหมอ
อะไร
ผัวคุณหมอทำงานหยังครับ
เป็นตำรวจ
เพิ่นไปทำงานกลางคืนมั้งครับ
ไหวไปกลางคืนก็ไปคักไปแน่โพดไปตะบ่าย 2 โมงนะ กลับขึ้นมาตี 5 อ่อนแอแลเฮ็ดหยังก็บ่ได้ เพราะท่านโดนปืนเสีย ว่าหาย
ตำรวจคือสิปืนเสีย
ไปจำกินเหล้า หาละมือน้ำใดคือนั่นร้านอาหารผุนตัว
โอ้
เฮ็ดคือกูบ่มีประโยชน์ไปย่างกูสิสีกถิ่มให้มันแล้วมันทั่วอยู่
สีกหยังอยู่นี่
สีกของ
เฮ้ย อย่าหาบอกตัวสิจะได้ต่อไป เอายายมอด
เสียแล้ว
เจ้าไปยังคือหัวกระสุกกระสุยแท้
เอาที่ว่าหัวจะไหนคนอารมณ์ดีเนาะ
เป็นหยังจังอารมณ์ดีอยู่นี่
ที่ว่าดีจะได้มาเศร้าในผัวซ้ำให้แต่เศร้าหมด
คุณหมอเอ้ย เอ้ย ยายมอด
จ้า
ผัวเจ้าทำงานหยัง
ไว้เป็นตำรวจคือกันล่ะครับ เมียผัวหมอเนี่ย
เขาก็ดีตัวนี่ผัวตำรวจไง
มันก็ดีอยู่ แต่ว่ามื้ออื่นนี่ข่อยสิป๋าแล้วล่ะ
เอาคือสิป๋า
ป๋าตัวมันเล่นไพ่บ่สะดวก เล่นยามใดจับแต่เมียเข้าคุกเนาะหักว่า
สิป๋าเมื่อใดก็ผัวนั่น
อันว่าสิป๋ามื้ออื่นนี่แหละค่ะหมอขา
เอามาพี้
สิเอาไปหยังล่ะผัวฉันน่ะ
เอามาซั่มเซ่า กูมาคือหยังไอ้ตัวบอกเฮ็ดงานยามมื้อเช้านั่น
โอ้ย เพิ่นบอกว่ามีเวลาซื่อๆดอกคุณหมอ
เวลาหลายตัว เวลาไปเที่ยวนั่นน่ะ
คุณหมอ
อะไร
มาฮอดแล้วรักษาคนไข้เลย
บ่ทันถึงเวลา
เวลาใสอยู่นี่ เวลาใดอีก
กูแล้วท้องสาดขึ้นสู่ยอดเสากูแล้ว
โอ้ย เป็นคุณหมอนี่เห็นคนไข้ต้องรักษาทันที บ่จำเป็นต้องเวลา
จะบอก
เออ
บ่มีอารมณ์เฮ็ด
จรรยาบรรณเนี่ย
โอ้ย หาย
นั่น เป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ เป็นหยังคือปล่อยปละละเลยจังซี่
นี่หยัง
แทนที่เอามาไว้บ้านแทนที่สิดูแลซอยหมอ เป็นหยังสิถ่าแต่หมอแท้
ก็เบิ่งซุมื้ออยู่เด้อ
เบิ่งซุมื้อเป็นหยังจังปล่อยให้คนไข้หัวหลงหัวหลอนจังซี่ กินยาตามหมอสั่งบ่นี่ฮะ กินอาหารบ่เนี่ย เป็นหยังคือให้หัวหลงหัวหลอนจังซี่
โอ้ย โอ้ย
เห็นบ่ อาการขึ้นสูงแล้วฮ้องอู้กๆระบาดเนี่ย ฮะ เป็นหยังคือบ่เบิ่งบ่แยงซอยกันเนี่ย เป็นหยังคือให้หัวหลกหัวหลอนแท้
คุณหมอ
ผมโลนบ่ละเข้าใจบ่เนี่ย
คุณหมอครับ
อะไรคะ
อันนี้มันบ่แม่นคนไข้
บ่แม่นคนไข้แล้วมันอีหยังล่ะเนี่ย
อันนี้คนหัวล้าน
บ่เบิ่งตาม้าตาเรือเนาะ
ขอโทษค่ะ
พี่เมียคนไข้
เนี่ย
คนอีหยังสมองหัวเสียแท้ ใส่คน
เดี๋ยวคนไข้
ว้า คนไข้
เอายาหยังให้ น้ำเกลือยี่ห้อหยัง คือบ่มีประโยชน์
บ่แม่นน้ำเกลือช็อตบ่จัก
ผู้ใดหอยจังซี่ ผู้น้ำเกลือเนี่ย
เอาไป
ให้บ่เป็นไปหยังคือบ่ถาม
เอาก็ว่าหอยก็หอย
หอยก็หอยสั้นลง บ่แม่นสิวางไว้จังซี่ ผู้น้ำเกลือได้ บ่แม่นเครื่องสูบน้ำสิวางใส่สิไปน้ำใส เฮ็ดไหมแม่ เฮ็ดไหมแม่ เฮ็ด ไปแม่เฮ็ดไปแม่เฮ็ดบ่เป็นถามได้แม่เฮ็ดไปแม่เฮ็ดไปแม่ เฮ็ดไปเป็นบ่ เฮ็ดไปแม่ถามได้แม่ เฮ็ดเป็นบ่
โอ้ยกูจะเบิ่งไผนอบัดนี้อันคุณหมอ
หอยเป็นบ่ อะไร
ตีนหมอเป็นหยังครับ
มดแดงกัด
มดแดงกัดเอา
เฮ็ดได้ไหมไม่ใช่
เฮ็ดจังไหนเนาะคุณหมอ
เนี่ยคันหอยบ่เป็นนี่สิบอกนี่หอยจังซี่หาแนวมาค้ำไว้บ่แม่นสิวางไว้ทั่วทิพย์ทั่วแดนบ่แม่นเครื่องสูบน้ำบ่แม่น
ครับครับครับ ครับครับครับ ครับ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 
จำไว้เฮ็ดบ่เป็น ถาม
ครับครับโอ้ย
ห่วยคือเฮ็ดจังซั่น
จะไปใส่บัตร
ยิบไป มึงป่วยอยู่จังไหนจังมีแหงวิ่งหนีบาดเนี่ย
มามา
พรุ่งนี้สลีเกมาก
ฮะ
เขาว่าเปลี่ยนหมอผู้ใหม่ซะ
โอ้ย
เศร้าเราบอกรถอีหยังนี่รถหยังนี่เอาไปรถหยังนี่รถหยังนี่
โอ้ย
รถอีหยังรถอีหยัง
ไปเอาปืนมาไปเอาปืนมา
จะเอาปืนมาเฮ็ดหยัง
กูจะนำยิงผัวหมอมือเนี่ย ไปยังมาทำงานตามหน้าที่
เอาไป รถหยังเนี่ย
รถแกคนป่วยมา
โอ้ยเบิ่งแล้วมันรถแกทานไปขายตัวเนี่ยเอาเนี่ย แกกะเขา
เอากูคือบ่ถือทาสกับหมอแต่เฮ้อ
ไปเข้าไปไปหากินยาผมป้องคุณอ่ะ
มามามา โอ้ยนอ
ไป
คุณหมอแห่งอารมณ์บ่ดี
เท้าชาลี
เศร้าแล้วบอกเศร้าไหมเศร้าแล้วบอก
ใจดีไป
เศร้าไปใครนั่น
ว่าดีจ้าคุณหมอ
ว่าบัดเดีย
สมซื่อๆแน่ตัวแหละ
ฉันเศร้าแล้วบอกสิได้หนีไปเบิ้งผู้ไหม
บ่ทันได้เศร้าหรอก
ว่าท่านได้เศร้าคือแลนหันแท้ นางลง
โอ้บางหันแต่มันตอดดาก
นางลง
คุณหมอว่า
ดูแลให้
คุณหมอ
นางลงนอนลงดีๆกินยาตามหมอสั่งปะเนี่ย
โอ้ย กินครับมื้อนี้กินยาก้อนนอนหาเทื่อแล้วครับ
ยังก็
กินยาก้อนนอนหาเทื่อแล้วครับ
ยาก่อนนอนเขากินมื้อละเทื่อเท่าได้ล่ะ
มื้อนี้กินหาเทื่อแล้ว
หลังจากรับประทานอาหารแรงแล้วต้องกินยาก่อนนอน เข้าใจบ่
อันนี้
มื้อนี้กินหาเทื่อบ่มันเป็นแนวไหมล่ะบ่บัดเนี่ย
จักแล้วลุกขึ้นมายามใดสินอนก็ให้กินยามนั้นเนาะ
ใส่ดูว่ามันแพ้ยาบ่แห้งละบ่เนี่ย
อ๋อ เอาเพียงสั้น
ปาดเป็นปามเป็นปามเป็นจุดเป็นจุดเต็มตัวเลยบาดแพ้ยาคักๆบาด
คุณหมอ
อะไร
คุณหมอมีจรรยาบรรณไหม
นี่ค่ะ
ทำไมเอาตีนไปตรวจน้องฉันแบบนี้
ฉันเฮ็ดจังไดก็ได้เพราะว่าคนไข้คนนี้เป็นคนไข้ของหมอ เจ้าเป็นเอื้อยแม่นบ่
เป็นเรื่อยมัน
ไม่มีสิทธิ์ห้ามพูด
มึงเด้อกูอดตีหมอได้หมดเด้อ
เอา
จ้า
มาที่ล่ะ
ชัยโยชัยโยยาโมออกศึก
ไปเอาโต๊ะมา
เอาไปอย่าง
สิตรวจให้สิดูสิฉีดยาให้
อะไรนะ
ไปเอาโต๊ะมาสิตรวจสิฉีดยาให้
ใช่ใคร
ใส่เจ้าล่ะ
อ้าว
เจ้าไม่ใหญ่เขาว่า
เอื้อยมัน
ไปเลยไปเอามาให้น้องเดี๋ยวนี้
มึงผู้ซอยติ
อยากคุยแล้ว
ผู้ซอยเขามันบ่อยู่
มาเด้อ
ไปอย่างโอโตะเกินที่
กูว่าอยากแต่น้ำบักย่อมบ่ถูดแท้
อุ่น
เอาหยังไม่กูรักษาเย็ดบาด บ่เคยรักษาจักเทื่อเด้อ อันบักคูลูนี่เด้อ เอานี้ไปรักษาหม่องใหม่ เคยรักษาจักคน
คุณหมอ
อะไร
นี่ของฝากจากนรก ได้ยินข่าวว่าผัวบ่เฮ็ดการบ้าน ยมทูตก็เลยเอามาฝาก
ป๊าด ถ้าแม่นข่อยได้อันนี้ไปนะ เดือนหนึ่งนี่บ่มีเวลาเฮ็ดหยังเลยเนี่ย
เราจะเฮ็ดหยัง
สิคุ้มถอดออกอยู่นี่ มันเข้าได้อยู่ มันออกยากนี่ล่ะ
ไม่หยัง
บ่ว่าแต่คุณหมอ
อะไร
ถ้ากูได้แบบนี้ กูเซาไข้ทันทีเลย
โอ้ย
มันบ่แม่นแนวสิไปเว้าเล่นกันเด้
อะไรนี่
ท่านยมทูตเอามาให้เบิ่งว่านี่คือบนนรกน่ะก็มีเศรษฐกิจพอเพียงคือกัน
ป๊าด คันใหญ่ปานนี้บ่แม่นเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว
แม่นหยังซั่น
เศรษฐกิจเหลือเฟือตัวเนี่ย ไป เอาไปไว้
โอ้ย
จะไปถิ่ม จะไปถิ่มไปไกลเด้อ
มันเป็นตะขี้ก้อนใหญ่แต่พวกเว้ย ยมทูตก็ได้
เอา
เอามา
เอาคนไข้ขึ้นโต๊ะ
ให้ใครเอาขึ้น
เจ้านั่นล่ะ
เอาจะมายากหยังนำกูอีกล่ะบัด
ก็เป็นใหญ่เขาบ่
เป็นเอื้อยนั่นล่ะ
ล่ะ เฮ็ดให้น้องเดี๋ยวนี้
โอ้ย จะซอยกันเนี่ยก็ว่าไว้ซอยนะ
หน้าที่เจ้าเนาะ
เอา
เร็ว
พี่สาวเนาะ
อีฝ่ายเอ้ย เขาจะฉีดยาแล้วน้องเอ้ย โอ้ยน้อง ทำบาปคนเฒ่าเถอะเนาะ น้อง น้อง อ้าว ขึ้นโต๊ะน้องเอ้ย
อุ้มให้เอานั่น โอ้ย คุณหมอเป็นหยัง
ฉันมีอารมณ์ อีเซลี่
ฮะ
อุ้มข่อยแด่
ข่อยอุ้มเจ้าบ่ไหว
ข่อยอยากขึ้นเตียง
ยายอีคุณหมอ ฉันอุ้มบ่เป็น ฉันบ่เคยอุ้ม
อย่าเข้าอ้างเด้อ
เนี่ย
ไว้หน้าขึ้นทั้งฟ้า แงนขึ้นเบิ่ง
เบิ่งหยังทั้งฟ้า
อุ้มน้องชมจันทร์
เอา
ตรวจ ตรวจ
เอาคุณหมอตรวจเร็ว
โอ้ย ยิ้มได้แล้ว ข่อยเห็นแบบนี้ว่า
หน้าที่คุณหมอต่อไป
เอาแม่นหยังหมอน่ะ
เจ้าปิดปากปิดดังหมอบ่เคยเห็น
โอ้
แนวปิดปากปิดดังจะได้ มันคือสิไปไต่หนูแท้
ไต่หนูก็ใส่ทั้งหัวแล้วก็มีแสงพร้อม
อันคุณหมอ
ฮะ
ถ้าคุณก็ว่าเหลียวหน้าไปคุณ
อยากต้องการบอก ให้ตรวจให้บอก
เอารีบตรวจคุณหมอ
โอ้
โอ้
คือสิมักเนาะท่าเนี่ยเนาะ
หมอเพิ่นสิตรวจตา เพิ่นตรวจตาก่อนหมู่
คุณหมอ อีสานสิเซาบ่คะ
หมอมาแล้ว
ซอยอีสานเนี่ยเด้อ
จ้า หมอสิซอยสิ
ว่าอีฝ่าย มึงไปแกล้งหมอเฮ็ดหยัง
ว่าแกล้งยังไงกูบ่มัก ตั้งแต่มันเอาตีนเตะกูไปเตะกูมา กูมังไว้อยู่ในใจกูนี่
คุณหมอ
อย่า
เร็วมาตรวจตาให้เนี่ย
มันก็มีก็เห็นหรอก
คุณหมอ
ค่ะ
คนไข้หายใจบ่สะดวก มาตรวจดังให้เนี่ย
คันสิให้ตรวจมัดแขนมัดขาไว้เนี่ย
คือเป็นยากแต่เอานอนลง
นอนลง
ดังตับไปเลย
หมอ โอ้ย หมอจะได้มาขึ้นยุงไล่เถอะเนาะ
อย่าไปดื้อหมอแม้ เขาฉีดยาตายกูบ่รู้นำเด้อฝ่าย หมอขา
พาเราย่างจักเทื่อบ่ได้ออกกำลังกายบ่
โอ้ย ผู้ใดเฮ็ดเป็นจักคน มีแต่ผู้เฒ่า
เฮ็ดจังได๋เริ่มแรก
คันเฮ็ดบ่เป็นสิบอก
เอาเข้าเรียกอีหยังนี่
กายภาพบำบัด
โอ้ อย่าดิ้นแฮง อย่าดิ้นแฮง มันสิตกเตียง น้ำเกลือ
ใจเย็นน้อง ใจเย็น เอาหมูผู้ใดออกคอกบัด
เอ้า กรุงเทพฯก็มีหมูติอยู่นี่
มีเหรอเนาะ
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เบิ่งไปจังนึงก็บ่คือเป็ดถือค้อนแท้
คุณหมอ คุณหมอเป็นหยัง
เออ ข่อยล้มทับเส้นเจ้าของ
นั่น มันเป็นจังซี่ มันสิฉีดยาน้องฉันได้ติ
ได้
เอา หมอ หมอ โอ้ย หมอ อีปอบ กูบ่ห่วงหมอตัวละบาด
ฉีดยา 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 ฉีดยา
เอ้า หมอ หมอ
เอา
คือเห็นตาข้างเดียว
คือบ่ไว้ใจหมอซะผู้บัด
คุณหมอคือเป็นตาย้านไปนา
บ่ต้องย้านดอก มึงยันกูแล้ว
หมอสิเฮ็ดหยังก่อน
ฉีดยา
ฉีดใส
ฉีดใส่ก้นมันนี่ล่ะ
ฉีดใส่ก้น เอ้า เอาแล้วหมอเฮ็ดหยังบัด
เดี๋ยวเอาสลิงกัน
เออ เอา
เอาสลิงมันจะไปเอาแน่ๆๆๆ มือละของไปทั่วทีปทั่วแดน
หูดชีพให้แน่
นั่น ก็คนเขามือดีก็มีกันนะ ที่ใช่เขาตั้งแต่ที่แรก เสียเวลา เวลามันจะได้ฉีดเดาฉีดยา
เอ้า เอาคือเป็นคือกันบัด
เป็นจัก 4 บาท
โอ้ โอ้ เอาสาธุแม่เป็นอีหลีได้แม่
เนี่ย เฮ็ดบ่เป็นก็ยังคือมาถามอยู่เนี่ย
วดว่า
เนี่ย เขาจับจังซี่แล้วก็หูดออกแล้วก็แล้ว อยากได้อยากโจกเอาบาดเนี่ย
เอาคุณหมอ
จ้า
คุณหมอคือบ่ซัก
โอ้แน่
โอ้ ลืมหมด ลืม
เอา
เออ เอามันคือหมาสิเหี่ยวเลยบัดนี้
เอาสลิงแป๊บนึง
ได้ไปอยู่
โอ้โห
โอ้
สาธุเด้อ อย่าไข้นำเขาจักเทื่อเด้อกู
ไงปานนั้นมันคมบ่ล่ะ
คม เข็มฝนมาใหม่
ๆ คันบ่คมเดี๋ยวคนไข้เป็นแนวอื่นแท้เด้
ค่ะ เบิ่งก็สิทดสอบให้เบิ่ง
สอบ
เนี่ย มึงจะไปไหน
เดี๋ยว
จับไป จับไป
ฉีดใส่ก่อน
ฉีดดากมัน
ฉีดดาก เร็ว ฉีดดาก เอาดากให้หมอฉีด
มันสิเซาวะล่ะ
เอา
เซา
หมอดี
ไอ้บอกมึงอยากกู
คุณหมอซอยได้เด้อ
สองเทื่อแล้วเด้อ สองเทื่อแล้วมึง
ฉีดหม่องใดก่อน
ฉีดดาก
เออ ฉีดดาก
ฉีดดัก ฉีดดัก ฉีดดัก
อย่าไปอีก
ก่อน ก่อนก็ดีเลย
อย่าง
เห็นว่ากูก็อยากอายด่ากูอยู่เด้
แน่
นี่แม่ห่วย
มึงสิไปอายเฮ็ดหยังคนเยอะแยะ
เอา คนหลายแล้วเขาอายเดี๋ยวนี้
ห่วย
เว้าไปตัว เร็ว สิฉีดให้มันแล้ว เออ สิได้ไปรักษาผู้ใหม่
กูว่า
เคยรักษาคนไข้อยู่บ่
เคยรักษามาแล้วห้าคน
โอ้ หายเบิด
ตายเบิด มึงสิไปไส ฉีด ให้บอกมึงกัน
กูว่าเล่นตลกเลี้ยงไหม
เลี้ยงนี่ละ บ่ทันได้ฉีด อย่าฟ้าวเล่นเลี้ยงไหม เอาเลี้ยงนี่ให้มันรอดก่อน
สิเฮ็ดจังได๋ ฉันเฮ็ดจังได๋
ฉีดยากอกก้นคืน
ก็อื่น
มาบอกยากแต่ผู้อยู่ยังคือบ่บอกยากกว่านี้เดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
เร็ว
ๆ กูจะกายด่ากู โอ้ย
ตายหาชิเตะ
ด่าก็คือบัตรคือว่ามันมีหดสิว
กล้องเอ้ย ถ่ายไปทางอื่นเลย
เอาชิด
ฉีด มาฉีดมันมาเศร้า
โอ้ย บ่ต้องสองก็เห็นเด้อ สุริยุปราคาเนี่ย
มันเป็นสุริยุปราคาแล้ว
แม่นหยังหมอ
ราหูอมจันทร์ก่อน
โอ้ย อมก็อมคักปวดเว้ย อมตัญญาณเตะเตะมัน
โอ้ คนไข้นี่หักกันเนาะ
นั่น
ฉีดยาแล้วไปร้านตัดผมเนาะ
ตัดผมจังได๋ ผมตัดมาใหม่ๆ บ่ทันยาว
ยาวแล้ว
บ่ทันยาว
บ่แม่นขนหัว
ผมหยัง
ผม ตลกชุดนี้คุ้มจริงๆ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะเห็น ไอ้บ้า
เอ้ย เจิด อันคันบักฝ่ายบ่สบาย บ่ต้องเปลี่ยนเด้อ หาผู้ใหม่มาเล่นเด้อ อย่าเอากูเด้อ
เอ้า ไปหยังเจ้าคือบ่เล่น
ห่วย ขนาดดากบักฝ่ายยังซ้ำนี่เนาะ คันดากกูสิซ้ำใดบัดนี้
เดี๋ยวเบิ่งโลด ตู้ลำโพง
เป็นจังได๋
ดำปื้อแล้วนะ
โอ้
อา ฉีด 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 บ่เอาอะไรหรอก
เศร้าบ่ละเอานี่
เอา เศร้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เขาจะฉีด
เอา คุณหมอ คุณหมอ
จ๋า
คุณหมอบ่ทันใส่ยา
โอ้ย ลืมใส่ยาตัว
เอ้า
ไปเอาใส่ยาฉีดแล้ว
ฉีดลืมต้น
อยากฉีดหลายคน
โอ้ย
เออ เอาใส่ ใส่ยา ใส่ยา เอาใส่ ใส่ ใส่ เฮ็ดหยังอยู่
เขย่าขวดก่อน
โอ้ย บ่เขย่ากะซ้ำเขย่านะ คันเป็นจังซี่ เอาเล็งดีๆ หมอ ข้อยจะนับให้ หนึ่ง สอง จุ๊บ เอา จุ๊บ จุ๊บ เออ ดีๆ แม่นเล็งๆ เล็งตรงๆ เอาหมอ เอา ว้าว
ดูดยาให้แน่
แล้วก็บ่บอก เว้ย
ยา
ดูดใช้สลิงนี่แหละ
ที่ไปดูดกินมานี่แหม่ ชั่ว โอ้ หวาดเสียว
เออ นั่นละ
อ้าว
อาฉีด ดึงออก ชงอ่ะ
เออ
ว่าเรื่องใหม่ซะ
ยังว่าจังได๋เสียดายยา เดี๋ยวใช้สลิง
ยาใช่เหรอแม่
ฉีดให้มันแล้ว
โอ้ เดี๋ยว คุณหมอ คุณหมอ
จ๋า
คุณหมอ
จ๋า
อันคุณหมอบ่มีแอลกอฮอล์ทาบ่
โอ้ย ลืมกัน
โอ้ย บ่ฆ่าเชื้อจังได๋เนาะ
ว่าสิเล่นแบบสดๆ
โอ้ย ต้องฆ่าเชื้อก่อน
บ่ทาก็คือเดี๋ยวมันจะเป็นบาดทะยักได้ โอ้ย หมอก็ขี้ลืมนะสู
จ้า จ้า
อะไรนี่หมอ
แอลกอฮอล์
โอ้ย คือว่าซั่น
เอาก็ว่าจะสั่นตัวเนาะ เอาไว้โดนมันจับก่อน
มันน้ำแข็งต้น
เอาแอลกอฮอล์
น้ำแข็ง
โอ้ย แอลกอฮอล์
โอ้ย น้ำแข็ง
เอ้า บอกว่าแอลกอฮอล์แล้วก็แล้วตัวนี้
น้ำแข็งพี่น้อง
เอา คันว่าน้ำแข็งกินซะ เอา ยากตาย ว่าแอลกอฮอล์
เออ แอลกอฮอล์
นะ โอ้ย
โอ้ย หามึงเอ้ย กูเสียดายน้ำแข็งเด้ อากาศร้อนๆ อย่างงี้ไปใส่น้ำเย็นๆ เด้นี่น่ะ
โอ้ ป้า บ่หน่อยเลย
อ่ะ ร้านค้าร้านไหนน้ำแข็งหมดมาเอานี่ได้นะคะ
โอ้ย เจ้าขายของบอกแล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้ย เอา เอา
เร็วๆ มันสิเซาดังก่อน
เดี๋ยว กูจะจำไว้เป็นเด็ดขาดเลยว่ะ ตลกสุดหนานี่เล่นทำไมเนี่ย
มึงต้องเป็นผู้คิดขึ้นมามุกนี่
คิดก็บ่ได้เฮ็ดปานนี้ เฮ็ดบาปบ่หายเว้ย
มันเมิดไปเดี๋ยวนี้ไป
ตัวตู้เพิ่นเอื้อยไหม
มันเมิดมันจะเปียก เอามันยังอยู่สองก้อนเหมือนเติ้น น้ำแข็งจะได้จังบ่ละลายบัด คือเป็นแหลว
ๆ มันบ่แม่นก้อนน้ำแข็ง
แม่นหยังนี่
โอ้ พากันแกล้งน้องแกล้งนุ่งมือซื้อได้อยู่เนี่ย
โอ้
คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ
เอาคุณหมอมาฉีด
เปิดดากออก
เปิดดากให้
เอาวาง
เอามาแล้ว มาแล้ว เอา เอา เอามา
โอ้ โอ้ โอ้ยเนาะ เล็งดีๆ หมอ
เอาเลยคุณหมอเลย
โอ้ย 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 คุณหมอ
จ๋า
ขอเถอะ น้องฉันตายแท้ หาวิธีใหม่เถอะไป
ได้เลยค่ะ
โอ้ย มาแบบนี้ก็ตายทุกคนเนาะ
เป็นไงยายไผ่
บ่ไหวแล้ว
บัดนี้แล้วว่าบ่ผิดเป้า
อะไรน่ะ
ผิดเป้าแน่นอน
ไม่หยัง
เส้นทางของเข็ม
โอ้ เส้นทางของเข็ม
อ๋อ เป็นอุปกรณ์การแพทย์ชิ้นใหม่
ค่ะ
โอ้ สงสัยสั่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกาเนาะ
บ่ได้มาแต่สหรัฐ
มาแต่ไสหมอ
ร้านขายเบดชีต
เอาเฮ็ดจังไหนเนี่ย
มัดใส่ดากมันไว้
มัดใส่ดาก
รับรองว่าบ่ผิดเป้าบัดนี้ เตรียมตัว
ดากก็บ่มีงาให้มัดครับเอ้ย มันต้นไม้คือมีงาวะ
เอาคุณหมอเฮ็ดจังไหนเนี่ย
ปล่อยเข็มไปตามเส้นนี่แหละ
โอ้ ปล่อยเข็มมาตามเส้น
มายังก่อ
เขาเอิ้นว่าฉีดแบบลอยฟ้า
ปล่อยเข็มมาตามเส้น โอ้ย
มันจังบ่พลาด
เฮ็ดเล่นเฮ็ดอีหลีอันนี้
เอาเฮ็ดอีหลีจ้ะ หนึ่ง อย่าเหลียว อย่าเหลียวมาเด้อ มันสิย้านเข็ม สอง สองครึ่ง ใกล้จะสามแล้วนะ
อันมันคือภาษาโลดเนี่ย
จัก เอากองก่อนไหม
เดี๋ยวๆ หมอ หมอ
นะ
เสียงหยัง
สัญญาณเตือนภัย
โอ้
หนึ่ง สอง สาม
โอ้
เป็นไหน
บ่เล่น บ่เล่น
เป็นไหน
เจ็บแล้ว
เจ็บหลายบ่
เจ็บหลาย
เข้าเลิกบ่
เลิก เข็มแบบไง
พี่แม่เข็มบ่ทันเข้าแม่
บ่ทันฮอดติ
ยัง
เฮ้ย
เป็นหยังคือเจ็บก่อนอยู่เนี่ย
จักแล้ว ย่านมันเนาะ
มันก็บ่โดนแล้ว ผู้หนึ่งไปกั้นเข็มไป มันก็บ่ถืกแล้วเนาะ
จะจับไว้เฮ็ดหยัง
สงสัย
สงสัยอะไร
คุณหมอใส่ยาหยังเนี่ย
ยาบำรุงร่างกาย
คุณหมอต้องใส่ยาบำรุงเลือดนำ
จ้ะ
เพราะว่าแกเป็นคนบ่ขยันปานใดนะ
ถูกต้องค่ะ
บ่แข็งแรง
จ้ะ เพราะว่ายาขวดนี้หนูผสมมาหมดทุกยาล่ะค่ะ
ครับ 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 เชิญคุณหมอเลยครับ
สาม อีตึง
หมอ
เป็นยังไง สบายดีหรือยัง
คือเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดหยังคะ
เมื่อกี้นี่คือนับ 1 ถึง 3 อยู่ คนไข้เขาก็ตั้งหลักได้
อ้าว ก็สิมานับอยู่หั่นจังได๋ก็ว่าบ่ได้ฉีดอีก
บัดนี้คือบ่นับ 1 ถึง 3 แบบนี้น้องฉันตาย ไผรับผิดชอบนี่
บ่มีปัญหา เพราะว่าหมอนี่จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ว้าย
เอ้า เข็มกูไปใส่บัด
แกล้งน้องติ เบิ่งอยู่นี่แกล้งกันเด้อคนเนี่ย
โอ้ยเว้ย
โอ้ย
เป็นไหนไข้แน่ไป
บัดนี้นะกูสิฉีดหมอน่ะ
หมอกะย่านคือกัน
เป็นไงอีฝ่ายเอ้ย ยาหมอดีน่ะ
ฮะ บ่แม่นยาหมอดี
ยาหมอใด
ยาหมอจื้น
แต่ว่ายาหมอจื้นก็ส่งไข้ตัวละ
เออ นั่นล่ะ
ฉีดแล้วก็ส่วงส่วง
เออ
ป๊าด มีกำลังมังชาขึ้น
เย็นขึ้นแล้ว
เออ ดีเนาะ นายเรียกว่า
เล่นเลี้ยงไม่คือมึงว่าล่ะไป
อีฝ่าย
ยัง
หมอเขาฉีดยาให้แล้ว มึง